สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของปัจจัยนะคะที่มีผลกระทบต่อตลาด Forex นะคะข่าวต่างๆที่สำคัญในตลาด Forex ที่นักเทรดเดอร์ต้องควรรู้นะคะเช่นนะคะข่าวเศรษฐกิจโลกนโยบายเศรษฐกิจนะคะข่าวภาวะสงครามที่เกิดขึ้นนะคะการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางนะคะข่าวพวกนี้ค่ะก็จะมีความผันผวนในตลาดนะคะทำให้กราฟของเรานะคะกราฟ Forex นะคะจะขึ้นหรือจะลงเลยค่ะก็เกิดจากข่าวทั้งนั้นนะคะซึ่งนะคะถ้าเกิดเราได้รับรู้ถึงข่าวที่สำคัญพวกนี้นะคะจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะว่าช่วงเวลาข่าวนะคะเราสมควรจะเข้าเทรดไหมหรือว่าจะพักมือไว้ก่อนเนาะยังไม่เข้าอะไรอย่างนี้รอดูจังหวะรอดูข่าวก่อนว่าข่าวมาแรงแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะก็การติดตามข่าวเศรษฐกิจต่างๆนะคะก็จะช่วยให้นักลงทุนนะคะช่วยตัดสินใจในการซื้อและการขายได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะก็มาแชร์กันเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะในข่าวที่เราต้องรู้หรืออะไรแบบนี้ค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆนักเทรดไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากค่ะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าเราจะมีสาระอะไรดีๆมาแนะนำให้กันค่ะขอบคุณค่ะ